สวัสดีครับ อู่พีทีการช่าง ตำบลนายม อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้จะมารีวิวรถกระบะนิสสันบิ๊กเอ็ม นิสสันบิ๊กเอ็มฝาขาวนะครับ ฝาขาว ครับผม ตอนนี้ต่อเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะออกวางจำหน่ายแล้วครับผม ใครติดต่อสนใจ หรือใครสนใจทักเข้ามาได้ 0918421635 0918421635 0842373588 อู่พีทีการช่าง ติดต่อได้ตลอดเวลาครับผม ติดต่อได้ตลอดเวลาดำครับดำเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอขัดสี รอประกอบตัวถังรถ ทุกอย่างเบ็ดเสร็จเรียบร้อย ด้วยมาตรฐานของอู่พีทีการช่าง ใครสนใจติดต่อ 0918421635 0918421635 ช่างอ้วนครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ